ระบบเผาผลาญเนี่ยจำเป็นมากนะครับ ถ้าระบบเผาผลาญไม่ดีสักอย่างเนี่ยลดน้ำหนักก็ยาก บางทีลดแล้วก็ลดต่อไม่ได้ หรือพอเราเลิกลดน้ำหนักแล้วก็เสี่ยงที่จะกลับมาโยโย่อีก วันนี้เรามาดูกันเถอะครับว่าวิธีปรับระบบเผาผลาญให้กลับมาดีเหมือนเดิมทำยังไง ก่อนอื่นบอกก่อนนะครับว่าคุณจะไม่ค่อยเห็นการสอนวิธีการปรับระบบเผาผลาญหรอก เขาบอกให้คุณปรับ แต่วิธีการจะไม่ค่อยบอก เป็นเพราะมันมีหลายทฤษฎีนะครับ แล้วก็วันนี้สิ่งที่ผมจะพูดนี่ก็เลือกเชื่อเอา มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อในทฤษฎีนี้ แล้วผมจะเล่าให้พวกเราฟัง ถ้าเชื่อก็ลองทำตามดู ขอปูพื้นฐานนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมเราถึงระบบเผาผลาญเสีย เมื่อเรารู้สาเหตุเราจะได้แก้ได้ถูกจุด นี่คือร่างกายของคนอ้วนครับ ตอนเราน้ำหนักเกินเราก็มีไขมันเยอะ เราก็มีกล้ามเนื้อเยอะ เวลาเราจะลดน้ำหนัก แน่นอนในฝันเรา เราก็อยากให้ไขมันลดครับ จากไขมันเยอะๆเหลือไขมันขนาดนี้ นี่คือในฝันเลย แต่ถ้าเราลดผิดวิธีมันจะกลับกัน ไขมันเนี่ยมันจะไม่หายมันจะเท่าเดิม กลายเป็นกล้ามเนื้อที่ลดลง คนน้ำหนักเท่ากันลดน้ำหนักได้ แต่คนหนึ่งโยโย่หรือไม่โยโย่ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของไขมันและกล้ามเนื้อครับ ถ้าเป็นคนนี้ลดแบบถูกวิธี ไขมันจะน้อย กล้ามเนื้อจะเยอะ แต่ถ้าคุณลดผิดวิธีไขมันจะไม่ค่อยลงเท่าเดิมเลยนะ กล้ามเนื้อที่หายไป มีหลายสาเหตุ ยกตัวอย่างเช่น ยอดฮิตเลยที่คนอดแป้งนะครับ คือร่างกายเราเนี่ยต้องใช้พลังงานจากแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก พอเราอดแป้งร่างกายก็ไม่มีแป้งใช้ เขาก็ต้องไปสั่งให้เอาแป้งที่สะสมไว้ออกมาใช้ คำถามคือแป้งเก็บไว้ที่ไหน แป้งเก็บไว้ในรูปของไกลโคเจนครับ เก็บไว้ในตับและก็กล้ามเนื้อครับ พอคุณไม่กินแป้งเข้าไป เขาไปเอาจากตับมาใช้ แล้วก็ไปสลายกล้ามเนื้อมาใช้ครับ การลดน้ำหนักด้วยการอดแป้ง กล้ามเนื้อจึงหายไงครับ ตอนนี้เรามี2คนแล้วนะ คนที่การเผาผลาญปกติสุขภาพดี ลดน้ำหนักถูกวิธี กับคนที่2เนี่ยลดน้ำหนักผิดวิธีกล้ามเนื้อหาย การเผาผลาญจะเสีย ทีนี้เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับ2คนนี้ คนที่ลดน้ำหนักถูกวิธีครับ เขาก็จะมีกล้ามเนื้อเยอะ เจ้ากล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ มันจะเผาผลาญพลังงานมากกว่าไขมันครับ คนที่มีกล้ามเนื้อเยอะกว่า เขาก็มีอัตราการเผาผลาญที่ดีกว่า ในทางกลับกันคนนี้ลดแบบผิดวิธี กล้ามเนื้อน้อย การเผาผลาญก็เลยน้อยไปด้วย หลังจากออกคอร์สลดน้ำหนักแล้ว คนนี้กลับมากินเหมือนเดิมปกตินะครับ น้ำหนักเขาก็จะคงที่ครับ ก็จะไม่ขึ้นคืนง่ายๆ ในขณะที่คนลดแบบผิดวิธี คุณต้องคุมอาหารอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่คุณอยากเลิกคุมอาหาร น้ำหนักคุณก็จะขึ้นไวมากเพราะการเผาผลาญไม่ดีละนี่คือข้อแรกนะการเผาผลาญต่างกัน เรื่องที่2ครับคือเรื่องการกินแป้ง หลังจากคุณออกคอร์สลดน้ำหนักแล้วคุณก็กลับมากินแป้งเหมือนเดิม ร่างกายมนุษย์ต้องการน้ำตาลกลูโคสในการไปเลี้ยงสมองและเป็นแหล่งพลังงานหลักเลยเราไม่สามารถอดแป้งได้ทั้งชีวิตนะครับพอเรากลับมากินข้าวหรือกินขนมปังพวกนี้นะครับเหมือนเดิม พอกินขนมปังเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น พลังงานที่ได้จากขนมปังแน่นอนร่างกายเอาไปใช้ ถ้าพลังงานเหลือจะเก็บไว้ในกล้ามเนื้อครับคนนี้มีกล้ามเนื้อเยอะก็เลยเก็บแป้งได้เยอะครับ กินแป้งเยอะก็ไม่เหลือไปสะสมเป็นไขมันเพราะมีกล้ามเนื้อเอาไว้เก็บแป้งพูดให้เข้าใจง่ายๆนะ ในทางกลับกันคนนี้ กินแป้งเข้าไป ร่างกายเอาไปใช้พลังงานเหลือก็มาเก็บไว้ในกล้ามเนื้อเหมือนกันแต่บังเอิญกล้ามเนื้อเหลือนิดเดียวเก็บแป๊บเดียวเต็มครับพลังงานเหลือทำไงทีนี้ก็มาเก็บไว้ที่ไขมันครับมาเก็บไว้ในรูปของไขมันครับก็เลยเกิดการสะสมไขมันได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้น2เด้งเลยนะ1คือคุณการเผาผลาญต่ำกว่าไม่พอนะครับคุณกินแป้งไปโอกาสที่แป้งจะมาสะสมเป็นไขมันก็ได้ง่ายกว่าด้วย อันนี้เห็นภาพชัดเลยนะทีนี้ประเด็นคือคนที่มีปัญหาแล้วเนี่ยต้องการที่จะแปลงร่างมาเป็นคนด้านนี้คิดว่าจะแปลงมาเป็นอย่างนี้ได้ในทันที วิธีการที่ทำคืออะไรเอาน้ำหนักไม่ลดการเผาผลาญต่ำฉันก็คุมอาหารหนักกว่าเดิมฉันก็ออกกำลังกายหนักกว่าเดิมกลายเป็นก็ไม่ลดเหมือนเดิมครับเพราะกล้ามเนื้อมันน้อยแล้วไง สิ่งที่ควรทำครับไม่ใช่ไปโฟกัสเรื่องลดน้ำหนักครับปรับระบบเผาผลาญคือเปลี่ยนความคิดครับสิ่งแรกที่คุณควรทำคือทำให้การเผาผลาญดีขึ้นครับโดย ไขมันน่ะอย่าไปสนใจมันวางไว้ก่อน แต่ เพิ่มกล้ามเนื้อเข้าไปก่อนครับ นี่คือ step แรกครับ step แรกคือการเพิ่มการเผาผลาญนั่นคือการเพิ่มกล้ามเนื้อไปก่อนจึงอาจเป็นไปได้ว่าน้ำหนักคุณจะขึ้น แต่มันต้องขึ้นแบบมีคุณภาพเพราะกล้ามเนื้อมันขึ้นครับ หลังจากกล้ามเนื้อขึ้นแล้วการเผาผลาญกลับมาดีดังเดิมแล้วเนี่ยเราค่อยเข้าสู่เฟสที่2ครับคือเอาไขมันออก แล้วเราก็จะกลายเป็นแบบนี้ได้ ในที่สุด เข้าใจตรงกันนะจะได้เข้าสู่วิธีการ เราต้องลืมเรื่องการลดน้ำหนักไปก่อน อย่าไปคิดว่าปรับระบบเผาผลาญปุ๊บน้ำหนักจะต้องลงทันทีขั้นที่1ครับเราต้องเลิกคุมแคลอรี่อย่างเคร่งครัด มันอาจจะฝืนความรู้สึกนะพอเราอยากลดน้ำหนักน้ำหนักเราลงยากเรายิ่งคุมอาหารการเผาผลาญมันเสียไปละคุมยังไงมันก็ไม่ลงละคุณกลับมากินเยอะเหมือนเดิมได้เลยครับแต่ ต้องกินเยอะแบบมีคุณภาพครับ แล้วอย่ากินเยอะแบบหวบห้าบค่อยๆเพิ่มทีละหน่อย ผมยกตัวอย่างนี้ ถ้าใครคุมนับแคลอรี่อาจจะสัก1,000แคลอรี่หรือ 1,200 แคลอรี่เนี่ยอยากให้คุณเริ่มต้นกินที่ 1,500 หรือ 1,700 แคลอรี่ไปได้เลย แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม 5 วันเพิ่มทีหนึ่งก็ได้ครับ เป็น 1,800 1,900 2,000 แต่ประเด็นคือไอ้แคลอรี่หรืออาหารที่คุณกินเข้าไป กินเยอะได้แต่ต้องกินตัวที่มีคุณภาพครับ วิตามินเกลือแร่คุณต้องกินให้พออยู่แล้วนะ เอาหมู่แรกก่อน โปรตีนกินเพิ่มได้แต่กินโปรตีนดี ได้แก่อะไร ปลาไก่พยายามเอาหนังออกด้วยก็ดี แล้วก็พวกถั่วพวกนี้กินเยอะๆ ขั้นต่ำเหมือนเดิมเลย 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโล หรือกินถึง 2 กรัมก็ยังได้เลย ไม่มีปัญหานะ หลีกเลี่ยงการทอด ถ้าจะผัดให้ผัดใช้น้ำมันน้อยๆทำเอง ถ้าเราไปซื้อร้านอาหารกินผัดเนี่ย ส่วนใหญ่น้ำมันจะเยอะ หมู่ที่ 2 คือเรื่องคาร์โบไฮเดรตนี่ยิ่งจำเป็นครับ คุณต้องกินคาร์โบไฮเดรตเยอะขึ้น เพราะผมเข้าใจว่าคนลดน้ำหนักเราจะคุมแป้งอยู่แล้ว โดยเน้นกินแป้งดีเหมือนเดิม ข้าวก็ข้าวกล้อง ขนมปังก็พยายามเป็นขนมปังโฮลวีตหรือฟักทอง มันฝรั่งพวกนี้ได้ ฟักทองนี่ทีเด็ดเลยนะ กินได้เยอะด้วยนะครับทำไมเราต้องกินแป้ง คือเราต้องการพลังงาน เราต้องการให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา ตัวแป้งคือตัวช่วย แล้วบางทีกล้ามเนื้อที่เรามีอยู่เดิมเนี่ยไม่มีแป้งไปสะสมแล้วพอเราคุมอาหารเคร่งจัด ก็ให้มันเติมเข้าไปให้เต็มเลยครับพอเรากินแป้งเข้าไปช่วงแรกมันเข้าไปเก็บไว้ในกล้ามเนื้อ น้ำหนักอาจจะขึ้นได้ แต่หุ่นเราจะค่อนข้างแน่น เนื้อเราจะแน่นกว่าเดิม ซึ่งมันก็โอเค แล้วหมู่ที่ 3 ก็คือไขมันครับจำเป็นต้องกิน แต่ให้กินไขมันดี ทำไมให้เลี่ยงของทอด เพราะของทอดส่วนใหญ่ใช้ไขมันที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์ น้ำมันปาล์ม น้ำมันหมูพวกนี้นะครับ เรากินของผัดได้ถ้าเราทำเอง โดยใช้น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่าพวกนี้โอเคใช้ได้ทำกับข้าวได้ อะโวคาโด หรือกินเล่นอันนี้เด็ด กินเล่นอร่อยกินง่ายก็คืออัลมอนด์ แล้วก็เนยถั่วนะเนยถั่วนี่กินดีนะครับ ไปดูข้างขวดได้ ส่วนใหญ่เวลาเรากินขนมปังเราซื้อแยมมาทาใช่ไหมน้ำตาล แต่เนยถั่วนี่นะน้ำตาลแค่ 5-6% แล้วก็จะทำจากถั่วถึง 80% ซึ่งแน่นอนมันก็มีโปรตีนดี แล้วมันก็มีไขมันดีอยู่ด้วย ส่วนเรื่องเวลาในการกินครับ มื้อเช้าก็กินเต็มที่เลยครับ อยากกินอะไรกินเลย แล้วถัดมาก็แบ่งกินมื้อสายด้วย แล้วกินมื้อเที่ยง มื้อบ่าย แล้วกินเย็น ตอนเย็นเราก็อาจจะกินแป้งในปริมาณที่น้อยหน่อยนะครับ ทำไมต้องกินบ่อยๆ เพราะมันจะเป็นการกระตุ้นให้ระบบย่อยเราทำงานตลอดเวลา ตอนนี้คือเราเอาหมดอะทำอะไรก็ได้ให้ร่างกายเรากระตุ้นระบบเผาผลาญกลับคืนมา นี่คือเรื่องกินนะ เรื่องที่ 2 คือเรื่องการออกกำลังกายครับ ก่อนออกกำลังกายสักประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งเราควรกินอาหารครับ ถ้าเราไม่ได้กินเป็นมื้ออาจจะกินเป็นขนมปังก็ได้ ให้มีแป้งให้มีพลังงาน ทาเนยถั่วเข้าไป กินโปรตีนเข้าไปด้วยหน่อยหนึ่งเพื่อให้เรามีพลังงานในการไปออกกำลังกาย มันจะได้ไม่ไปสลายกล้ามเนื้อเราออกมา แล้วหลังจากออกกำลังกายทันทีนะครับ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเราก็ควรกินโปรตีนไว้เลย ถ้ามีอาหารเสริมนะก็ชงกินเลยมันจะดีกว่า ดูดซึมเข้าไปเร็ว แล้วก็หลังออกกำลังกายสักประมาณชั่วโมงหนึ่งให้เรากินอาหารได้เลย เป็นพวกแป้งด้วย เป็นพวกไขมันดีด้วยเข้าไปนะครับ ร่างกายจะได้ไม่ไปสลายกล้ามเนื้อออกมาใช้ เรียกว่าหลังออกกำลังกายก็ต้องเติมเข้าไปนะ แต่ถ้าเป็นมื้อเย็นเราก็อย่าเติมจนโอเวอร์ เติมไปหน่อยหนึ่งก็พอ ทีนี้เรื่องการออกกำลังกาย ลดการออกกำลังกายแบบ cardio ลงครับ คือการ cardio เนี่ยมันจะช่วยให้หัวใจแข็งแรงรวมถึง burn แคลอรี่ด้วย แต่ช่วงนี้เราไม่ต้องการ burn นึกออกไหมครับ บางทีการ burn ถ้าเราคุมกินอาหารไม่ดีพอมันกลายเป็นพลังงานไม่เพียงพอก็ไปสลายไกลโคเจนจากกล้ามเนื้อมาใช้อีก ซึ่งเราไม่ต้องการสูญเสียกล้ามเนื้อในช่วงนี้ เราก็ cardio น้อยลง แต่ให้เพิ่มการออกกำลังกายแบบ weight ครับ เรากินแป้งเยอะ เรากินโปรตีนเยอะไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเผลอๆไอ้แป้งกับโปรตีนนั้นมันจะกลายไปเป็นไขมันอีก ตอนนี้กล้ามเนื้อเราน้อยไขมันเราเยอะ ถ้าเรากินเยอะเข้าไปเราไม่ออกกำลังกายนะเผลอๆมันไปสะสมไขมันเพิ่มครับ เพราะเรากินเยอะเรากินของดีเพิ่มเข้าไปเนี่ยกินวัตถุดิบที่ดีเพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องออกกำลังกายแบบ weight training ครับเพื่อสร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ขึ้นมา เรากินอาหารดีๆ กินโปรตีนกินแป้งเข้าไปเนี่ยเราจะมีแรงเล่น weight อยู่แล้ว พอเราเล่น weight มันก็มีการสร้างกล้ามเนื้อกลับคืนมาครับ โดยสรุปนะครับ การปรับระบบเผาผลาญมี 3 step เท่านั้นเอง 1 ก็คือเปลี่ยนแนวความคิดของเราก่อนว่าเราจะปรับระบบเผาผลาญน้ำหนักอาจจะขึ้นได้ แต่เราจะทำให้กล้ามเนื้อขึ้นแล้วการเผาผลาญดีขึ้น 2. กินเพิ่มขึ้นครับ แต่สิ่งที่เพิ่มต้องเป็นตัวที่มีคุณภาพ ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องการออกกำลังกายครับ พยายามลดการออกกำลังกายแบบ cardio ลงนะครับ มาเน้น weight มากขึ้น weight ในกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ๆ เป็นหลักก่อน พอร่างกายเราสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาการเผาผลาญเราก็จะดีขึ้น ถ้าเป็นในคนที่ลดน้ำหนักลงมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันตันนะครับ คุณใช้เทคนิคเนี้ยเดียวกันได้เลย สัก 7 วัน 10 วันเนี่ยแล้วกลับมาเข้าคอร์สลดน้ำหนักต่อไอ้นี่คุณไปต่อได้ละสำหรับคนที่ลดน้ำหนักแบบถูกวิธีแล้วมันตันนะ แต่สำหรับคนที่ลดน้ำหนักมาผิดวิธี หรือพูดง่ายๆคือโยโย่แบบเต็มขั้นแล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยต้องทำใจนะครับ อย่างเร็วเลยคือเดือนหนึ่งอาจจะเดือนครึ่ง หรืออาจจะ 2 เดือนด้วยซ้ำทำแบบนี้ค่อยๆกินเพิ่มทีละหน่อย weight ค่อยๆกินเพิ่มทีละหน่อย weight น้ำหนักคุณขึ้นจริง แต่คุณจะไม่รู้สึกอึดอัดตัว คุณจะรู้สึกกระฉับกระเฉง ร่างกายจะกระชับขึ้น จนถึงจุดจุดหนึ่งครับ น้ำหนักคุณจะไม่ค่อยขึ้นละ กินไป 2,200 แคลอรี่ คุณออกกำลังกายไปหน่อยหนึ่งน้ำหนักคุณก็ไม่ขึ้นละ เรียกว่าคุณก็น่าจะอยู่ในรูปนี้ละ พออยู่ในรูปนี้คุณก็ค่อยมาคุมอาหารอย่างถูกวิธีเพื่อลดไขมันออกครับ สุดท้ายคุณก็จะเป็นแบบนี้ได้ครับ กล้ามเนื้อเยอะไขมันน้อย แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเป็นอย่างนี้ได้ นั่นแหละครับคือเป้าหมายของเราครับ หุ่นดีแบบสุขภาพดีด้วย แล้วคุณจะไม่กลับมาโยโย่เอฟเฟกต์อีกแน่นอน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ได้ไอเดียในการไปทำเพราะผมรู้ว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะครับระบบการเผาผลาญพังเนี่ยจะลดน้ำหนักจะทำอะไรต่อก็ยากแล้วก็ทฤษฎีเนี่ยมันมีเยอะคุณเลือกเชื่อเอาก็แล้วกันถ้าคุณเชื่อในวิธีการที่ผมบอกไปก็ลองทำดูครับคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามีหลายทฤษฎีเหลือเกินเอาที่เราสบายใจเอาที่เราทำเองเราจะรู้ตัวเองอะว่ามัน work แต่ส่วนตัวผมศึกษามาอย่างนี้แล้วผมคิดว่ามัน work ผมทำเองแล้วให้เพื่อนๆลองทำดูหลายๆท่านก็ได้ผลที่ดีมากๆเลยนะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อาจจะเคยลดน้ำหนักมาผิดวิธีคุณก็ต้องต่อสู้ยากกว่าคนอื่นนิดนึงแต่มันฟื้นกลับมาได้ครับขอแค่เรามีกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับผมคุณก็หุ่นดีได้เช่นกันผมเคยทำได้มาแล้วผมก็เคยโยโย่มาก่อนช่วงนึงแต่ช่วงสั้นๆเพราะทำผิดไม่นานแต่ผมก็ฟื้นมาได้อย่างรวดเร็วก็ใช้วิธีนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าผมเคยทำได้มาแล้วคุณก็ทำได้เช่นกันครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับขอบคุณที่รับชมครับ